สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆทำลูกโป่งมหัศจรรย์ครับเป็นกงล้อลูกโป่งหมุนแบบหมุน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 ครับ อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ยนะครับเป็นกงล้อลูกโป่งหมุนหมุนหมุนครับมันเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ฮ่าฮ่า Infinity แน่นอนครับวิดีโอเฟี้ยวๆแบบนี้ผมเจอมาจาก TikTok นั่นเองครับเหมือนเป็นการพิสูจน์ดูด้วยว่าทำได้จริงหรือเปล่าและหรือถ้าทำได้จริงก็จะเป็นการสอนเพื่อนๆไปด้วยว่ามันต้องทำอะไรยังไงถึงจะเป็นกงล้อลูกโป่งหมุนๆได้นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราไปดูวิดีโอจาก TikTok ที่ผมเจอมาก่อนเลยครับอ่านี่ครับเขาก็เป่าลูกโป่งฟุดฟุดฟุดครับเอามาติดกันครับนี่หลายๆลูกเป็นวงกลมเห็นไหมครับแล้วใช้ไดร์เป่าผมนั่นเองครับเป่าด้านข้างครับว้าวเห็นไหมเป็นกงล้อที่ผมบอกไหมครับว้าวมันหมุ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 นอยู่กลางอากาศอย่างนั้นเลยครับอย่างเฟี้ยวครับมันดูเป็นอะไรที่เหลือเชื่อด้วยสนุกด้วยแล้วไม่ยากด้วยแค่ใช้ลูกโป่งอะไรผมที่บ้านทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ภาพที่ออกมาดูเป็นอะไรที่ Amazing มากครับสุดยอดเลยมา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 เดี๋ยวผมจะลองทำดูบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะได้แบบนั้นหรือเปล่า มาเลย มาเลยครับนี่ลูกโป่งเพียบหลากหลายสีสันครับคือตรงเนี้ยมันมีหลายวิดีโอหลาย user ที่เขาทำกันแล้วนะครับแต่ละคนจะใช้ขนาดของลูกโป่งไม่เหมือนกันผมคิดว่าขนาดไหนก็ได้ขอแค่ให้ทำแล้วมันติดวนกลับเป็นวงกลมได้ก็พอครับจะห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกหรือเป็นสิบลูกก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะแต่ถ้าจากวิดีโอที่ผมดูเมื่อกี้นะครับเขาใช้ทั้งหมดกี่ลูกแล้วลืม <laughs> เฮ้ยจะเจ็ดลูกไหมถ้าจะไม่ผิดนะที่หกเจ็ดใช่ครับเขาใช้ทั้งหมดเจ็ดลูกนั่นเองนะครับตามเขาเลยเราลองเจ็ดลูกดูก่อนแต่ถ้ามันไม่กลมอาจจะเหลือหกหรือเป็นแปดได้แล้วแต่เขาจะค่อยว่ากันนะอันดับแรกเราสูบลูกโป่งกันก่อนเลยละกันนะครับผมคิดว่านะน่าจะต้องให้เป็นไซส์เต็มของลูกโป่งนั้นๆนะเพราะต้องที่ดูครับเขาใช้ลมเป่าใช่ไหมการที่มีลมเต็มลูกโป่งน่าจะช่วยให้มันหมุนได้ดีกว่าคิดเองนะอันนี้คิดเองเดานะครับ เนี่ยเหมือนบางทีเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เล็กไปอย่างเงี้ยมันจะหนักหน่อยมันจะมีมวลเนื้อตรงนี้อยู่เยอะนะครับผมว่าเราต้องให้เต็มตามขนาดของลูกโป่งนั้นเลยนะครับอ่า อู้นี่ขนาดประมาณนี้ลูกโป่งโอ้ใหญ่พอสมควรนะครับอ่าแล้วก็ยึดที่ขนาดนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำไปเจ็ดแปดลูกเต็มๆไว้ก่อนเลยแล้วค่อยติดติดติดแล้วก็ลองทำดูกันนะครับไปเลย อ่ะอย่างนี้นะครับตอนนี้เจ็ดลูกก่อนนะครับแค่เจ็ดลูกนี่ก็เต็มหน้าจอแล้วผมแทบจะหายจากหน้าจอแล้วอ่ะทีนี้ครับมันมันลูกใหญ่จังอะได้ไหมเนี่ยอ่ะมันรู้เหมือนกันนะครับอ่ะเราเอาทั้งเจ็ดลูกเนี่ยติดกันเป็นวงกลมนะครับซึ่งจะติดก็น่าใช้สกอตเทปแหละม้วนม้วนม้วนแล้วก็ติดระหว่างกันแค่มันติดกันแค่นั้นแหละนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลองดูก่อนได้ไหมเนี่ยครับแค่เอาสกอตเทปมา หนึ่งชิ้นอย่างนี้นะแล้วเราก็ เอาติดระหว่างกันปุ๊บ อยู่ไหม อ่าได้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมติดทีเดียวให้เป็นวงกลมก่อนเลยเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ และเรียบร้อยครับเสร็จครับมาดูครับนี่เห็นไหมเป็นกงล้ออย่างนี้นะครับถ้าหมุนน่าจะได้นะครับอ้าโอเคโอ้แข็งแรงใช้ได้ครับมาทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ไดร์เป่าผมเป่ากันดูครับว่ามันจะหมุนฟิวฟิวฟิวแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า มาทดลองกันดูครับไป นี่ว้าว โอ้เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไหมก็ได้นะแต่ว่ามันควบคุมไม่อยู่มันลอยออกไปนะครับเอาใหม่อีกทีอะเริ่มจากไกลๆนี่ ว้าวมันเหมือนมันต้องหาสมดุลให้ได้อะให้ถึงจุดที่มันจะวนกลับวนกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ มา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  อ่ะ อ่ะ อ่ะคือมันก็พอควบคุมได้ตามบ้างนะครับมันลอยอ่ะอ่ะ นี่ โอ้โห อ๋อเฮ้ยสามารถควบคุมได้เลยดิเพราะมันจะตกแล้วก็ไปข้างหน้าเป่ากลับมามันก็จะมาอยู่ได้นี่ นี่ นี่ครับนี่ครับอ่าเห็นไหมไอ้โอ้โหโอ้ยปิวจังเฮ้ยเห็นไหมเมื่อกี้ได้จับเวลากันไหมครับจังหวะที่มันอยู่กลางอากาศนานมากคือด้วยความที่มันเป็นลูกโป่งทั้งหมดนึกออกไหมครับมันก็จะลอยอยู่อย่างนั้นลอยลอยไปเรื่อยๆเลยครับอ่ะของรอบหนึ่งอยากจะ control ให้มันแบบอยู่หมุนตรงนี้ให้เพื่อนเห็นจังเลยครับมันเฟี้ยวมากเลยครับนี่อ่ะผมต้องเริ่มจากข้างล่างอ่ะ นี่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  อ่ะ อ่ะอ่า สุดยอด ฮ่าฮ่า เอ้โอ้โห yes yes ได้จริงครับมันทำได้ครับ
Five minutes later.
ผมได้พยายามลองหาองศาที่มันจะเลี้ยงอยู่ได้นานครับผมว่ามันต้องอย่างนี้ครับนี่เราเฉียงไดร์เป่าผมมานิดนึงครับแล้วให้ลมเข้าประมาณนี้ให้ลมมันวิ่งมาประมาณอย่างนี้ อ่าถ้าตรงขึ้นเลยปุ๊บมันจะลอยขึ้นสูงครับแล้วก็ไดร์เป่าผมเราอะต้องหันไปอย่างนี้ด้วยอย่าหันออกถ้าหันออกมันจะเป่าออกถ้าหันเข้ามันก็จะเข้าครับต้องให้พอดีอะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะได้ไหมเมื่อกี้ตอนทดลองอะได้พอตอนทำจริงไม่รู้จะได้ไหมอ่ะพอต้องอยู่ต่ำๆหน่อยอ่ะ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมมันจะอยู่ได้นานเลยอ่า ได้ได้ จะสามารถเลี้ยงมันได้ครับนี่ เอ๊ะอย่างที่บอกอยู่ห่างประมาณนี้ครับไดร์เป่าผม นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไดร์เป่าผมให้ดูอ่ะนี่เห็นไหมไดร์เป่าผมอย่างนี้มันจะหมุนอย่างนี้ครับ อ่าถ้าอยากจะต่ำก็ลดไดร์เป่าผมลงมามันก็จะลงต่ำตามมา เอ๊ะอ่าเห็นนะ สามารถเลี้ยงได้ดั่งใจครับตามมาตามมาตามมา อ่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมปึ๊บอ่าไปเห็นนะ ควบคุมได้ดั่งใจครับไม่มีตกพื้นครับอ่า อะไรประมาณนี้นะครับ สนุกสนุกสนุกอย่างนี้ว่าเฟี้ยวแล้วครับเราลองไปดูแบบ slow motion ครับเฟี้ยวกว่านี้อีกครับ นี่นะครับคือลูกโป่งมหัศจรรย์ที่ผมพูดถึงครับเป็นไง เอาจริงนะถ้าเกิดที่ได้เป็นไดร์เป่าผมไร้สายมานะผมเชื่อว่าเราจะเดินได้ทั่วบ้านเลยเดินแล้วก็เป่าวูดไปเรื่อยๆครับอ๋อ คือเราสามารถเลี้ยงมันไว้กลางอากาศได้ไงเห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะโหอยู่นานมากแค่มันไม่อยู่ในกล้องไงมันแบบลอยไปลอยมาตกซ้ายตกขวาอะไรอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันทำได้จริงๆครับลูกโป่งมหัศจรรย์ครับกงล้อลูกโป่งหมุนปิ้ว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 ลูกโป่งหมุนปิ้ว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  สุดยอดมากเลยครับยังไงเพื่อนๆก็เอาไปลองทำกันดูได้นะครับมันไม่ได้ยากเกินไปแค่หาลูกโป่งมาหนึ่งเซตครับแล้วเป่าเป่าแล้วใช้ไดร์เป่าผมครับแค่นั้นจบเลยใครบอกไม่มีไดร์เป่าผมไม่เชื่อครับในบ้านต้องมีครับไปขโมยครับขโมยแม่ขโมยเมียขโมยน้องสาวพี่สาวอะไรก็ได้ครับมามีแน่นอนครับ <laughs> อันนี้เฟี้ยวมากครับเป็นการเล่นง่ายๆแต่ภาพที่ออกมาดูเวอร์วังอลังการมากครับเช่นเช่นกับตอนนี้ครับเห็นไหมผมเหมือนเป็นหัวดอกไม้อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นวิดีโอจาก TikTok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับการทำกงล้อลูกโป่งหรือลูกโป่งมหัศจรรย์นั้นทำได้จริงๆครับอย่างเฟี้ยวเลยยังไงก็เก็บไว้ที่เอาไว้เล่นกับลูกกับหลานกับเหลนกับหลนกับปู่กับย่ากับน้ากับตากับจากับอายกันหมดเลยนะครับอย่าอายเลยมั่วนะ <laughs> อะไรครับมันเป็นความบันเทิงในครอบครัวครับสามารถเล่นกันได้ทุกคนนะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับตอนนี้ผมขอไปรับแสงตะวันก่อนนะครับรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นดอกไม้เหมือนเป็นสิ่งของสวยงามหอมฉุยนะครับยังไงถ้าเพื่อนอยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปรับแสงแดดรับน้ำรับปุ๋ยก่อนนะครับสวัสดีครับเออ ใช่ที่ไหนเล่ามันคือกงจักรพิฆาตปุ๊บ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 